สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องบ้านเฮาอินดี้และก็ผมนะครับ จะพามาชมนะครับ ต้นไม้ฟอกอากาศไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งครับ นั่นคือต้นออมเงินครับผม ลักษณะใบเขาก็ โคนใบ จะลึกครับเว้าลึกแล้วก็ใบจะ โค้งโค้งมน ทรงรูปหัวใจครับ ส่วนปลายใบก็จะเรียวแหลม ครับ ใบอ่อนๆก็ใบอ่อนแตกใหม่ก็จะ เส้นใบ ก็จะ ชัดเจนครับ แล้วก็จะมีติดสีชมพูอ่อนๆครับ เนี่ยคล้ายรูปหัวใจ เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งครับน่าปลูกครับปลูกง่ายดูแลง่ายครับ คนไทยโบราณเชื่อกันว่า ปลูกไว้ ประจำบ้านจะทำให้มีเงิน มากมีเงินเก็บออมเก็บหอมรอมริบ ถือว่าเป็นไม้มงคลช่วยเสริมดวงชะตาคนปลูกเจ้าของบ้านได้เป็นอย่างดีเลยครับ ดินที่ใช้ปลูกก็ เขาจะชอบดินร่วนครับ แล้วก็ผสมปุ๋ยคอก ครับดูแลง่ายครับ และอีกอย่างครับต้นออมเงินยังมีอีกหลายสายพันธุ์ครับ มากมายครับ อย่างเช่นพวกออมนาคออม ทองออมชมพูแล้วก็พันธุ์แคะ แล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะเลยครับ ครับสำหรับความแตกต่างระหว่าง ออมเงินกับเงินไหลมา สำหรับ ออมเงินก็จะมีลักษณะคล้ายกับ ต้นเงินไหลมานะครับ แต่ออมเงินจะใบใหญ่กว่า นี่ครับ อันนี้คือต้นเงินไหลมาครับ ลักษณะใบจะ เล็กและเรียวกว่าครับ นะครับลักษณะใบเขาจะเล็กและเรียวกว่า ต้นจะเล็กกว่าครับ อันนี้คือเงินไหลมา นี่คือออมเงินครับ ขนาดของใบก็ต่างกันชัดเจนครับ นี่ครับ ต้นเล็กๆ ใบสวยๆ ถ้านำไปใส่กระถางเล็กๆ เราตกแต่งก็สวยงามครับ ไว้ในบ้าน ไว้ตามห้องรับแขกหรือห้องส่วนตัว ห้องนั่งเล่นอะไรก็ได้ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะถอนปึ๊บ นะครับ นี่รากเยอะอยู่ครับ ครับ อันนี้ก็คือ ต้นที่ผมใส่ถุงดำชำไว้ครับ คือเด็ดหักมาเป็นกิ่งเป็นใบครับ เป็นใบแบบนี้ครับ ไม่เหี่ยวครับ ไว้ในที่ร่ม ดูครับใบสวยมาก ใบใหญ่ใบสวยสมบูรณ์ครับ ก็เอาไว้ได้ประมาณ 4-5 วันครับ ก็ดูครับไม่มีความเหี่ยว เป็นเร็วครับฟื้นตัวเร็วมากเลยครับ สวยงามครับใบสมบูรณ์มาก ต้นนี้ก็ออมเงินกระถางนี้ก็ผมเอาขึ้นมาเหน็บไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ครับผมก็เลยไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่ ก็นี่ครับเดี๋ยวดูกิ่งก้านข้างในโอ้นะครับเขาจะมีรากอากาศครับรากอากาศนี่ครับจะมีรากอากาศขึ้นมาตามกิ่ง อย่างนี้ถ้าเราหักหรือเราตัดไปชำต่อก็ไม่เกินอาทิตย์ 4-5 วันก็เป็นแล้วครับเขาเป็นง่าย จากตรงนี้เขาก็ไหลขยายแผ่มาตรงร่องน้ำฝนนะครับ ร่องน้ำฝนตรงนี้ก็จะชื้นตลอดดูครับแตกเต็มเลยครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็แตกขึ้นมาครับใบอ่อนครับ ใบอ่อนก็จะติดชมพูชมพู สวยครับสวยงามครับ แตกอยู่ใกล้โอ่งน้ำ
สำหรับวันนี้ทางช่องบ้านเฮาอินดี้และก็ผมคงต้องลาไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรให้ติดตามชมก็โปรดเป็นกำลังใจและติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม